สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่อีสานบ้านดงน้อยจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงครับพี่น้อง วัยรุ่นอีสานบ้านน้อยครับ ไปตัดหญ้าก็อีมาพี่น้องเอ้ยฮ้อนเฮ็ดแตกเฮ็ดแตนอยู่
แม่น้องไผ่
ก็เลย พาพี่พาน้องมาเบิ่งแม่น้องไฟเสียนี่กินก็ว่านี่
ปลานิ่นพอน้องไผ่เอามาฝากนั่นล่ะเลย้ว่าสิแกงน้ำยากระปุ้น
โอ เฮ็ดน้ำยากระปุ่น
เฮ็ดน้ำยากะทิพี่น้อง
เบิ่ง
<laughs>
อืมอืม ตำบักพริกอยู่ครับนี่
ตำเครื่องตำ
ปลานิ่นตัวใหญ่ๆเป่งๆ
นี่ล่ะพี่น้อง แม่น้องไผ่ต้มแล้วบัดนี้ก็สิตำ ให้มันละเอียดก่อนจั่งสิคั่วกะทิ
โอ้ ข้าวปุ้นนี่
สองโล
สอง สองโลกว่า <laughs>
ทีมงานบ่อยู่พี่น้องมื้อนี้ทีมงานบ่ว่าง
ต่างคนต่างมีภารกิจไปหลายหม่องหลายบอนครับพี่น้องก็บัดว่าเนาะ เดี๋ยวไปรุ่นป้าพี่ป้าน้องมาเบิ่งทางนี้อีกครับ อันนี้แม่น้องไผ่ต้มบาท่าไก่อยู่ครับพี่น้องนี่ พดลวงลวงอยู่ว่ากะว่าเปื่อยๆเพิ่นจังสิ เอาไปเฮ็ดอีกทีนึง ก็พาพี่ป้าน้องมาเบิ่ง นี่กะทิครับเพิ่นคั่น จากมือเลยครับพี่น้อง
หัวมัน หัวมันพี่น้อง
หัวกะทิตินี่
หัวหางอยู่พี่หางเอาไว้แต่แกง
ห่วย มันมีหัวมีหางอยู่ติเกิดบักบักพร้าวกะทินี่
หัวกะคั่นเอาน้ำเข้มๆน้ำจางๆเขาเอิ้นหาง
โอ้ โอ้นี่หางมันตินี่
นี่หาง
โอ้สิพ่อมันแจงดอกแดกดอกแดกอยู่เลยมั้ย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวไปรุ่นโมโหเดี๋ยวจากเตยมูอยู่ในกล่องมาเด้ เอาเด้แต่มากินมาซีมน้ำกันเด้อครับพี่น้อง ก็สิล่อเมตูล่
น้ำยา น้ำยากะทิพี่น้อง
ออสมอยู่อสมก็สิจังสิได้ออกมาบ่เพราะว่ามีภารกิจอยู่เบาปุ๋ยกับแม่วันศิลป์ก็มีธุระอยู่ครับพี่น้องแต่ละคนก็
มาเด้อ
มีภารกิจบ่คือกันครับ ไปรุ่นก็ไปตัดหญ้าก็อีมากก็เห็นแม่ลงไปปอกๆอยู่นี่แหละครับ อันนี้ก็มีของฝากของตอนมาครับนี่ มีลังบางไงๆ แม่น้องไผมาสั่นเบิ่งเอามันมีหยังบ่มันมีหยังบ่สั่นก็ว่าติงพี่น้องเอ้ย เบาๆอยู่ในนี่ <laughs> แม่นี่หยังเพราะว่ามันมีหยังอยู่บ่คือเบาแท้มันว่าพี่น้องนี่นี่นะครับ
จังตะรุ่นเด้อพี่น้อง
แต่ว่านี่ก็นี่นะครับนี่ แต่นี่สีหนักๆอยู่นี่ ทารารัต บัวใหญ่รักษานี่ครับ
เพิ่นส่งมาสองกล่องเลยเด้อลุงเด้อ
สองอันเลยตีแม่นบ่นี่
อืม
ทั้งสองอันเลยนี่ตี
ตอนแม่น้องไผ่ไปเมืองเลยเพิ่นบอกให้แวะหาอยู่แม่น้องไผ่บ่ได้แวะหาขอโทษหลายๆเด้อ
ต้อง ขออภัยหลายๆพี่น้องบัดว่าภารกิจบางเที่ยก็เร่งด่วนเนาะแม่นไผเนาะ
เปล่ามาส่งลูกสาว
อืม
เพิ่นสิสอบ
เสาร์สิบ่ทันเรียน อำเภอตำบลหยังนี่ ต้องเพิ่มมันยังบ่เนาะนี่ สีชมพูขอนแก่นครับพี่น้อง
อำเภอชุมแพบ่
ชุมแพบ่บ่แม่นนะตำบล
บ่บ่แม่น เดี๋ยว
อำเภอชุมแพขอนแก่นบ่สีชมพูโอ้ยพาข่อยไปเลยเว้ยระเบิดไปช่วย <laughs> เอาสิแม่นหยังจังจังถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องให้แม่น้องไผเฮ็ดปอกๆแปกๆเฮ็ดได้อยู่ได้กินสู่พี่สู่น้องเฮากินก่อนครับ รอบเที่ยง
คั่วกะทิพี่น้อง
อืม
คั่วให้มันแข็งๆหอมๆหางบ่ใส่พู้น
เอาหางมันใส่ไปหรือใส่แต่หัว ติ
หางรอใส่ตอนต้ม
ตอนต้ม
แม่น้องไผสิเอาอั่นหางกะทิต้ม
อืม
น้ำนั่นสิเปลี่ยนออกล่ะพี่น้อง
เอาเปลี่ยนออกอยู่บ่
ต้มปลาต้มขาไก่ มันก็สิมีกลิ่นคาวจักหน่อย
โอ้ก็เลยสิเทถิ่มก่อน
แม่น้องไผสิบ่เอา เดี๋ยวไว้ท่า
โอ้
กาแฟ
อืม
<laughs>
<laughs> อ๋อจังจะมาเบิ่งฝีมือแม่น้องไผครับมื้อนี้ เนี่ยปลานิ่นพี่น้อง
แกะหัวปลาพี่น้อง
อืม คือพ่อแม่วันศิลป์เด้
ปลาตัวเดียวเด่น
คือพ่อแม่วันศิลป์เด้เห็นหัวปลานี่แม่เพิ่นมาจกตาเบิ่งแน่นอนนี่เนาะ
<laughs> จ้ะ
ผู้เพิ่นจกตาเบิ่งกันนะว่าจะว่าเบิ่งเนาะ
แม่วันศิลป์ไปธุระพี่น้อง
อืมเบาปุ๋ยคือแม่วันศิลป์ไปธุระ
อสมก็ไปธุระสิมาทันบ่บุ
อืมต่างคนต่างยากพี่น้องเอ้ย
หอมแล้วพี่น้อง แม่น้องไผ่คั่วจน กะทิแห้งเอานี่
บาท่าไก่ลงครับพี่น้องบาทนี้ ปลานิ่น
ปานนี้ผัดใส่กัน
โอ้เป็นกับปลานิ่นก็บ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย กดลวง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 ครับกำลัง โอ้แต่สำนีก็หอมแล้วครับหอมกะทิ หอมพริกแกงหอมเคียงเทศครับนี่
ผัดใส่แล้วบัดนี้ก็สิเอาหางกะทิมาลงล่ะพี่น้อง
บาดนี้ติ วัยรุ่นบ่เคยเฮ็ดแล้วมีแต่เคยกินเด้คือแกงแกงธรรมดานี่สิพอสิเฮ็ดเป็นอยู่ แกงแบบเขาเอิ้นน้ำยาธรรมดาธรรมดานะเขาเอิ้นน้ำยาปลาติ
น้ำยาปลา
อืม
นี่น้ำยากะทิ
เอาแม่น้องไผคนกันเนาะเข้าๆกันก่อน
เอาหางกะทิลงเด้อพี่น้อง
น้ำที่เราต้มที่แรกเราบ่เอาเลยบ่ส่วนมาก
บ่
คือแต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
เอาเอาก็ได้พี่น้อง
ลางคนก็มักลางคนก็เอาเลยเนาะบัดนี้ว่าย้านมันบ่นัวซั่นติ
บางบางคนกัน
อืม
บางคนก็ย้านมันบ่นัว
เออแต่ว่าสูตรของแม่น้องไผนี่ส่วนมากสิต้มออกก่อนว่าติ
ขาดบ่ได้คือน้ำล้างครกพี่น้อง <laughs>
<laughs> น้ำล้างครกล้างสากนี่บ้าว่ามันคักอยู่เดียวว่าติ โอ้ยพี่น้องเอ้ย กะทิบ้านๆกะทิจากบกเผา เดี๋ยวหุยๆครับนี่ เผาอยู่ต้นมันนะ
พี่น้องใส่ลูกโดดก่อน
ติดลูกโดดพร้อม
หามีผู้อยาก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยฟดรัวๆหอมห่วยห่วยอยู่
ปลาแดกจ้ะขาดบ่ได้
อ๋อปลาแดกก็ใส่ตีเฮ็ดน้ำยากะทินี่คือแล้วแต่มัก
แล้วแต่ผู้มักแต่แม่น้องไผ่มักใส่ปลาแดก
ติ โอ้จะ มันก็จังหอมจังได้รสชาติว่าติ
บาง บางคนเพิ่นบ่กินปลาแดกเพิ่นก็สิใส่กะทิ
อืม โอ้
น้ำตาลจักช้อนหนึ่งจ้ะ
ขาดบ่ได้คือผงนัว
ชูรส
ใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง
เกลือจักหน่อย
มาดู เกลือลงไป อีกหน่อยก็พอซีมแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ปรุงแล้ว
ใบหูดต้นหอม
เดี๋ยวเวลาพักลงนะครับ ใบหูกับต้นหอมมันแมวไปว่า
ซิมอยู่บ่
บู๊ยเสียใจครับพนันเตียนี่ ซีเมืองอะเดี๋ยวมันจางเข้ม
เอาซิมจักหน่อยเนาะพี่น้อง
ซีเมืองเดี๋ยวมันจางเข้มบ่สิได้เพิ่มเดี๋ยวถ้าเทียบ มีตัวออกมาเหมือนคือเป็นซิเลยสิปัจจุบันนี่เป็นไง
น้ำปลาพี่น้อง น้ำปลาอยู่ใส่น้ำปลาก็พอแล้ว
น้ำปลา เอา อ๋อเอาใส่น้ำปลาอีกหน่อยนึงครับพี่น้อง แม่นเบ้อลองดูลองดู สีสัน จะแซ่บครับมาเด้อพี่น้องแฟนครับสมองสมบัติแล้วครับไปกินข้าวเที่ยงกัน
น้ำปลาจักทัพพีนี่ล่ะพี่น้องอ่ะ
น้ำปลาลงไป
พอเลย แซ่บ ได้เวลาปรุงแล้ว พี่น้อง ให้น้องไปหยิบปรุง
โอ้ยพี่น้องเลย หอมหุยหุย
นั่นเดี๋ยวมากินข้าวปุ้นน้ำกันเด้อจ้ามื้อนี้ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ โอ้มามาจ้าแม่บ้าปุ้ยก็มากินน้ำกันนี่ล่ะ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย
เอฟ ซีถามหา เอฟ ซี ถามหา
เตี้ยโอ
กำลังจ้ามากินน้ำกันนี่หมดหมู่นี่ล่ะจ้า
้ ข้าอันนั้นอันนี้อยู่เป็นรุ่น อันนั้นแน่
ครับสวัสดีครับครับครับ
ข้านั่นแน่นี่แน่อยู่
อืมนั่นเนี่ยนี่เนี่ยเออ
อ่า
แล้วเราไปกล้า
คักอยู่ดอกข้านั่นเนี่ยนี่เนี่ยคือกันเตี่ย
ครับ
ข้าไปพัฒนาซอยเพิ่นอยู่
คือกัน
โอ
จ้า
้แต่ละคนก็ว่า
ทำความสะอาดหมู่บ้านมื้อนี้
เอาอัน
ภารกิจบ่คือกันเนาะแต่ละคนเอา
งานสิ
เปิดของฝากของตอนกัน
น้ำยา
เปิดของฝาก
แม่น้องไผ่เฮ็ดน้ำยา เอออยู่ตีนผู้กันนะ จ้าขอบคุณ
ทีมงานงานมาคบกันแล้วครับพี่น้องหลายผู้หลายคนพร้อมหน้าเฮี้ยงตากันแล้ว
เอาอัน โอ้คือสิตัดดิบินแต่วัยรุ่น
ณบัดนี้ได้เวลาเปิดกล่องของฝากของต้อนแล้วนะครับเบ้ย
ได้เวลาสมควรแล้วบ่
มีด
อ่ะเปิดของฝากของต้อนมึงด้วยว่าปุ้ยแม่น้องไผ่เป็นอะไรแม่มันทินเอาเปิด
มีดมีดมาไหมล่ะ ไปซอยกันสอง
ค่ะโอ้
ฮึ
ล่าง
เราไปหาเมียดอยู่
โอ้
เอา
พี่น้อง
เดี๋ยวค่ะลุ้นกันยาวๆพี่น้องจากนี้หา
อืม
มาเปิด
สามทุ่ม
อืม
เปิดให้ก่อนหวัดดี
เอา
เอา เอากันว่าดี
เดี๋ยวพี่น้อง
โอ้ย
ขอหวัดดีได้เด้อมันบ่ได้หวัดดีน้ำหมู่จ้าหวัดดีจ้า
เออเอาเออบริวารวัสุภาพเนาะ
เป็นหยังหวัดดีจังของก็ได้มาหวัดดีไปแต่งของให้ลูก
เอา โอ้เอาเอาเอา
ลูกสิกลับกรุงเทพพี่น้อง
เอามาบ่ปุ๋ยมา
เห็นกล่องมาได้วัดดีอย่างเดียวได้สิ
อืม
ย่านบ่ได้หวัด
ฮะ
เจ้ามีแบตถึงบ่มีแบตเจ้าว่าเปิด
ดีหวัดดีกัน
ไปรุ่นมายังก็ต้องเอาใหญ่ไว้ก่อนแล้วเนาะ
นะ แมน
เจอมันใหญ่แล้ว
ของคุณธารารัตน์บัวใหญ่รักษาครับจากอำเภอสีชมพู
อันว่างแม่น้องไฟไปเมืองเลยเพิ่นก็
ผู้ของจุงแท้
สีชมพูจังหวัดขอนแก่นเอาเปิดของ
ชมพู่
เพิ่นบอกให้แวะไปหา
อืม โอเค
บอกให้แวะหา
ขออภัยหลายๆครับบางทีทีมงานก็ไปฝ่ามาฟังเนี่ย โอ้คนเขาหากันนี่ยังขี้ไล่เร็วสุดนี่สามสิบนาทีได้กว่าสิไม้กันออกได้นี่
กันกันไปรุ่น
แม่นบ่
แมนกันว่าพอรุ่นต้องชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึง ชั่วโมงหนึง
อืม
ยังเมยได้
เพิ่นเว้าหลายตัวเพิ่น
อยากที่ทีบ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่น้องไผทำอาหาร
เป็นหยัง สองคนแล้วก็แม่น้องไผ่อ้อมป้อม
ทานแล้ว แม่น้องไผ่ข้าไปพัฒนาอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้อยู่
เอา
เอาซ่าๆเบาๆก็ได้มันยังเนี่ยฮะเอา
ได้เศร้าหรอก เอา เอาเอา
เอา
รุ่นรุ่น เอาอันอันนี้มันเจ้าเดียวกันบ่ไผรุ่น
แม่นเจ้าเดียวกันละมีตัว
เจ้ คุณนั่น
แม่ม
กะตาเจ็บเห็ด
ตาเจ็บเห็ดโอ้
เพิ่นว่าเฮาอันเห็ดเพิ่
เพิ่นว่าเฮาอัน เพิ่
ป
นว่าเฮาอัน
นว่าเฮาอันเอิ้น
าดงาม
เอิ้นหา
หากัน
แท้
เจ้
โอ้
สี่คนสี่ตา
แม
โอ่
เพิ่นให้เอาคนละตาเตะ
้ อืม
เพิ่นบ่ทันตอบ
เพิ่นบ่ทันบอกว่ากระตาได้ดอก
เจ้าเพิ่นจะให้เพิ่นสิให้ไผตาใดล่ะบัดนี้พี่น้อง
เอาก็สิที่สาว
เออ
บอก
ก็บ่เป็นหยังดอกบ่เป็น
นี่ล่ะ
เออปันกันเอาก็ได้
หยังดอกก็เจ็บนำกันนี่ล่ะ
เป็นหยังอ่า
เนาะอืม
คือความหมาย
สลับกันไปนี่ใส่นำกันไปนี่ล่ะ
เออใครอยากได้ตาใดก็
บ่
แม่นก็
เรียก
แม่นเด้
ใส่
ฮะ
เพิ่นว่านั่นเฮาอั่นไปเก็บเห็ดมีตาเดียวแล้วเอิ้นหากันเพิ่น
อืม อืม
โอ้เพิ่นให้ถือคนละ
ถือไปพุ่นละ
โอ
ตา
ตา
้
เพิ่น
ห้วย
เอา
เอิ้นหากันเพิ่นบ่ได้
แม่ตู้สิได้เต็มกระตาน้ำหมู่บ่ล่ะนี่เนี่ยพี่น้อง
อันนี้บ้าปุ้ย บ้าปุ้ยอันนี้เป็นของฝ่ายยิ่งเอาไปเพิ่นอันนี้ของอันนี้ของฝ่ายไส้อันนี้ของผู้ไส้เด้อวันนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เอาอันนี้ของไฟใต้ เอา
ไอ้ถือพุ่นละ
ไปเก็บเห็ด
อืมเดี๋ยว
กระตาแม่ตู้สิเฮ็ดจังไดเนาะ
เอา อันนี้ของฝ่ายไส้เด้อ
ร้อยห้าสิบคนเด้เนี่ยแม่ว่าห้าสิบบาท
นี่ตีหนักๆไปรุ่น
แม่นบ่
ระวังแตกก่อนนะ
อืม
รุ่นรุ่นรุ่นพี่น้อง
เอาเปิดมึงดู
อืม
อยู่ทางไหนอีก
เฮ้ยเฮ้ยคนคนคนเอ้ย
เดี๋ยวค่อย
อย่างน้อบ่าปุ้ย
เฮ้ยน้อไม่สม
นอไม่
โอ้โอ้
อะโอ้
พอดีเลย
โอ้โอ้
แกงใส่ไก่แม่ไข่พอดีแล้วบ่ปุ้ย
จังบ่ จังบ่มีหวกเนาะวัยรุ่นเนาะคันมีหวกคือสิได้แกงใส่หวกอยู่ดอกขอบคุณหลายๆเด้อคุณ
อืม แม่น อืม
เพิ่นไปหา
ทารารัต
วรารัตน์บัวใหญ่
หน่อไม้
ทารา
รักษาเอาเป็นพี่น้องกันกับคุณวราลักษณ์บัวใหญ่รักษาบ่หนอ
จังว่าตอบคอมเมนต์เข้ามานี่เด้อ
เนาะ อาจสิแม่นพี่น้องเพราะว่านามสกุลเดียวกันแหม
น่าจะเป็นพี่กับน้องกันล่ะครับ อืม
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อคันแม่นเป็นพี่กับน้องกันก็ขอบคุณ
เอา
เพิ่นหมาน
หลายๆเพราะว่า
อืม
หน่อไม้ตัว
นามสกุลเดียวกัน
อืมน้ำกัน
เฮ็ดเพิ่นก็หมานหน่อไม้เพิ่นก็หมาน
ขอบคุณวราลักษณ์ วราลักษณ์บัวใหญ่รักษาเพิ่นเคยฝากกระเป๋ามาให้เฮาแหม
อืม โอ้ขอบคุณหลายๆครับที่มีของฝากของตอนบ่ว่าสิเป็นหน่อไม้ส้ม
ตั้งบ่อยู่เลยหยา
บ่ว่าสิเป็นนั่นกระต่าน้อย
ตาจ้ะ
สารพัดแนวใส่เด้อบ่แม่นจะจะไปใส่แต่เก็บเห็ดเด้อไปเก็บ
ตา ได้ได้สิยัง แม่น
สารพัดได้สารพัดขอบคุณหลายๆก็ขอให้เจริญเจริญครับทำมาค้าขายก็ให้ร่ำๆรวยๆบ่แม่นทำมาค้าขายก็ให้อยู่ดีมีแรง
ตาตา ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะลำลำรวย
แข็งแรงสุขุสุขคนในครอบครัวเด้อ ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆจ้า
คุณจ้า
ๆขอบคุณเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆ
เอาอีหลีโลดติเอามาพี่น้องมามาได้เวลาแล้วครับพี่น้อง
อ่ะไม่ยากครับ
กินข้าวกินน้ำซ้ำปลาน้ำกันเด้อนี่น้ำยากับปุ่นของแม่น้องไฟครับนี่โอ้ยน้ำแดงองตรง
มาเด้อพี่น้อง
อืม
น้ำยากะทิตีนไก่ปลานิ่นพอน้องไฟเอามาฝาก
อืม บาท่าไก่ อืม
พอน้องไฟกลับแล้วพี่น้อง
อีสานใบอ่อน
เอาเลยสิ
อีสานใบอ่อนตี
ฮะ
หือหือ
อ้าว
ไหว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 ตีเอาเอาเอา
เอาเลยเอาเลยบ้าปุ๋ยตามสบาย
เย้
ตามสบายตามสบายว่า
แม่มันสิเลี้ยวหนามแม่นเลยโอ้ตี
มาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวว่าท่านมาปุ๋ย
เอามาเอามา
ว่าแม่นสิยิ้มให้บ่แม่น
อ่ะ
ตี
ว่าจะจุ่ม
เอาเด้อพี่น้องมาเด้อผู้ตัดหญ้าอยู่ทางพุ่นนี่เอออยู่พุ่นละ
มาเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวว่า
ไอ้หนุ่มรถไถครับ บ่มีเสียว่าได้เสียเพิ่นเสียบ่นุ่มเพิ่นตัดหญ้ามื้อนี้
เจ้ากล้วยอยู่หั่นล่ะอย่าขึ้นมา
ลูกสาวมีตู้กลับไปลูกกลับแล้วเห็นบ่
รับแล้วพี่น้อง
อืม ลูกสาวมีตู้ก็อันสิกลับกรุงเทพก็เลยอัน
ไปทำงาน แต่งของให้
พอรุ่นครับอยู่กับแม่น้องไฟเฮ็ดแนวอยู่ในกินถามหมู่ครับเอามากินนำกัน
อันนั้นเขาบอกมา จำเมตู่เอิ้นไปรุ่นฝ่ายวัดดีแล้วเนาะมัน
อืม ธรรมดาสุภาพคนไทยเนาะไปไปล่ามาไหวเพิ่นยังว่าอยู่เด้
อันบักทั่วอย่างง้อเหรอเด้อ
อืม
มันนั่นเอียกเอียกขึ้น
เสียลงเนาะ
เอียกลงหมด
มื้อนี้เขาทีมงานว่าให้ไฟใส่ทั้งหลังมัน
สินั่งใส่ละลุงเอิ้นยับไปกัน
โอ้มา มามายังว่าดังตั้งเถอะเอาเออตำกันพี่น้อง
เออเออเด้อโอ้ย
ระวังตำหัว ระวังตำหัว
แต่พอดีตัวติ
ว่าเป็นตำหัวดอกตำไม้พี่น้อง
พักก็เจ็บอยู่โดมนี่ละพี่น้อง
เอากิน
เอามา
พักหลายๆ
เออ
พี่น้องมากินของกัน
มาเด้อพี่น้องแฟนครับสมองสมอน
ต้นกระปุ่นเสียบๆต้องการ มีดไฟมีดมันเลยตัวบุกตัวนี่เนาะ
อืมอาวุธแล้วอาวุธมัน
มีตัวโต เด้อป้าปุ๋ยว่าได้นั่งนาแล้ว
อืม
นี่นั่งให้กิน
แม่
แม่ตำลี่มากินข้าวปุ้นเด้อมื้อนี้จ้ามาเด้อ
มันมันเอินกันกินเขาจะนำกันนะ
จ้ากินแซ่บ
มาเด้อเพิ่งรุ่นบ่ได้เด้อติ
อืม
มาเด้อคุณทาทารารัตน์
โอ้
บัวใหญ่รักษา
มากินแกงกับปุ่นขอบคุณหลายๆจากของฝาก
นี่เราก็ต้านหน่อย
ตาหน่อย ตาหน่อย
กระตาหน่อย
เฮ็ดสิออกให้ได้ไปเก็บเห็ดแข่งกันบ่เนาะแล้วก็ตาหน่อยคนละหน่วย
เบอ
เกี่ยวกับตาเด้อ
คนละกะตากะตาโว้เตี้ย
นี่ตู่สิบ่ดึกหนาไว้ไว้ไปติ
กันวางสั่นสัญญาณสิเก็บแข่งกันก็สิไปนำเจ้าอยู่ดอกเพราะว่าเจ้าเพราะว่าเจ้า
ซอย
เพราะว่าเจ้าบ่เก่งแม่
ไปซอยข่อยเด้อไปยี่รุ่น ไปซอยข่อยไปซอย ของแม่น้องไอ้ก็สิมุนหมดพอดีแล้วว่ามีผู้ถือตาให้
บ่คุย อืม
มันหาหมันหาบอยอยู่เด้
อืมบ่แล้วไปว่าติ
แม่น
เอาประทานสั่งใส่น้ำจักกันกันนะ
อันนะ
นี่มาอยู่จะไปเนี่ยบ่เปื่อย
มันก็เป็นหยัง
นะ
ที่แย่ล่ะเพิ่นยังบ่กินบ่ถนัด แม่นบ่ตีวงบางคำนี้ก็ก็สู่เด้ติ
ตาเหนือผักบุ้ง ได้ครับ
เดี๋ยวเอาไปผัดเนี่ยแม่มันกิน
ที่จริงเขาลวกกินกับข้าวปุ้นก็ได้เด้อเนาะ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวต้องกินทั้งเหลียวเบิ่งก็ได้
กินเลยมันมันมา
กินซะหน่อยเดี๋ยวเบิ่งเอาติ
น้ำใหม่ก็กินก็กับคุณได้อยู่ ได้อยู่เนาะ
เอ้ย
ขออภัยด้วยพี่น้อง
อืม สมัครน้ำแกง
อืม เอา หนังน้ำโป่งได้ก็ให้
อืม อย่ามาอีกเรื่องเบา
เอามาอีกเอามาอีกจะไปแหย่กัน
อืม สูดไปสูดมาเป็นนางตักเมียว่าได้เด้อ
ยันจะสอบจับน่ะ
เราเพิ่นจังว่าฮักกัน
อืม อืม
มาสด
กินข้าวก็จะนั่งตักกันต่อ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
หักไปหักมาคิวแตกว่าสู้
อืม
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 มีคนเว้าหา
แนวมันกินสมัคร
มาท่านได้กินอยู่เด้
มาเด้อผู้ใดเว้าหาแม่มันสิก็ได้
อันสมัครติดลูกโดดที่แม่วันตินคือปู่มื้อนั้นบ่
โอ้ดับแล้วเคียงตัดหญ้าพี่นี่ล่ะหิวข้าวมาเด้อ ไอ้มาเด้อไอ้
วัด
มากินข้าวเด้อล่ะ
เอาน้ำพอรุ่นเด้อ
มาเด้อ ลาแล้ว
น้ำยาขปุ่นที่เฮียได้ได้ไหมตุ
อืมบ่เหียหรอกไปเลย เนี่ยจะหยัง
น้ำยาขปุ่น กับขปุ่น
มามาเดี๋ยวไปว่าเป็นตอตะแบงเดียวมันยากเลย
อืม
แม่นหยัง เลยหม่อนไปหยังเนาะ
มาเด้อแม่เพียงอยู่กับนวลมากินข้าวปุ้นเด้อมื้อนี้
ขึ้นได้ยินว่าลาบ่สบายบ่
อืมเราบ่สบาย มากินข้าวปุ้นกับเศร้าดอก
แซ่บจังฮ้อนพี่น้อง
เพิ่งมาปุ๋ยกินข้าวแซ่บแซ่บพะนะว่า
อืม
คำใหญ่ๆแล้วเบิ่งในบ่ปุ๋ย
ไปเรียนหลอกๆเข้าไปเรื่อยเดียว
อืม แต่น้ำยากะทิแซ่บอีหลีว่ะ
แซ่บ แม่ผ้าอยู่ประเทศเยอรมันก็มาเด้อจ้ะ มากินน้ำกัน เมี่ยงนอกเมี่ยงหน้าเพิ่นก็เบิ่งเฮาหลายเพิ่นรุ่นขอบคุณหลายๆเด้อ
อืมเป็นแม่สมพรสิ แม่สมพรสิโทรมาจากสวิตเซอร์แลนด์โทรมาเล่นนำมื้อนี้
ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งให้ ติดตามให้จ้ะ
มาเด้อเบิง อืม เออแต่เบื่อลูกหลานเจ้าของเบื่อมันจะว่าได้เจียว
เพิ่นว่าอยู่
เอิ้นมา
อืม
เบิ่นแพ้เอาเทียแนวว่าเจีย
เอิ้นมาทุกคนนี่ล่ะขึ้นฮอดเมิดสมองสะบอน
คันอยากก็มาบ้านเด้อลูก
อืม
เดี๋ยวแม่เฮ็ดสู่กิน
เสียแซ่บบ่ล่ะแม่อยู่ว่า
อืม
บอกหาลูกบ่พอข้าวน้ำตาหย่อยปอกปอกมันเอาซะดีแล้วเนาะพี่น้อง
ตามก่อยกุ้งไอ้เจียว
อืม
บ่ได้หาที่ <coughs> กินข้าวนำกันหลายมื้ออยู่
ช่วงนี้กำลังสอบ
อืม
แม่สมจิตอยู่พันไทยก็มาเด้อ
อันไทยน้อยสิ
มาเด้อพ่อแอดแม่นั่นน่ะ
เดี๋ยว
พันไทยกรุงเทพฯเป็นแล้ว
มากินแจงข้าวปุ้น
จะจังบ้านเหรอ
มันมีพันไทยอยู่เลย
อืม
พันไทยหยังแม่สมจิต
มันตาเห็นแต่บอลหลังจักรยานนั่นแหละ
ปั้นไทยจริง
อืม
อืมถือลูกโดด
มันเป็นช่วย
เดือดมันยังเฮียแตกยังกันมามาเลยอิงเขา เออ
ลูกโดดพี่น้อง
สนุกกับของหลวงผู้หนึ่ง
เปิด
มีแนวแก้วะ
เมื่อหน่อยนะ
ฮะ
เดี๋ยวมามามา
มันหมอนนี่เขาเมื่อบ่าย
เดี๋ยวเบิ่น
ฮึม อยู่นอกมันเย็น
แม่นี่อยู่บ้านเรางงกับมาเด้อพี่น้อง บ้านเรางงบลบือ เพิ่นเบิ่งหลายตัวในตู้แถวนั้นว่าสิขอบคุณหลายๆจ้ะ
บ้านเรางงกันอยู่นี่ตัวคุณ บ้านน่ะเสี่ยงหำมา
บลบือไหม
แม่น กับพี่น้องข่อยพี่น้องเฮาตัวที่นั่น
อืมพี่น้องไปเตี้ย
น่ะเสี่ยง พี่น้องเฮาพี่น้องข่อยนำกันนำกัน
พี่น้องเจ้า
พี่น้องนับกันนั่นล่ะ
นี่ล่ะ เออ
แต่มันลูกข่อยกับลูกเจ้าตีลูกเฮา
มาพี่น้องเจ้ากับพี่น้องข่อยคือกัน
น่ะเสี่ยง น่ะเสี่ยงหำมันนั่นล่ะ
หอดบอระบือไปไปรุ่น
คือดี ออกบริเวณตั้งสารคาม
เจ้า เป็นนั่นบอระบือสารคาม
แม่นมาลองงงเคยพยายามเล่าอยู่ มาเดินหาเที่ยวกินข้าวน้ำลูกๆหลาน
นะ นัวเอาตักตอนกันนะพี่น้อง
โอ้แซ่บโอ้มึงคุณแบบนั้นเพิ่นคือลูกเจ้าของ
อืม
คือมันบอกหาลูกให้ละทั้ง
หมู่บ้านแม่นไปรุ่น
เอาแล้วขอบคุณแฟนคลับสมองทุกท่านครับที่ติดตามที่ชมอีสานบ้านน้อย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ผู้บ่คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆ ผู้บ่สบายช่วงหายช่วงหายเศร้าครับอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงสุขบุญสุขพ้นครับพี่น้องคลิปนี้วันนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา
ไปละสิปิด
นะ
ไอ้บอก
นั่น
เออ
มันได้เบิ่งเลยให้แล้ว